สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำพี่น้องเอ้ย ป้าสมานอนค่ะพี่น้องน้องนัดเป็นจังไดพี่น้องมาถามอาการเพิ่นเบิ่ง ว่าเพิ่นเป็นจังไดแน่พี่น้องเฮาก็สิสั่นๆเนาะป้า
เจ็บอยู่นะเส้น
เป็นอะไรเฮ้ย
เอาเสือดำนะ
ป้าพี่น้อง
ยังไฟหงเสือดำมาห่ม
บาดนักได้เนาะ เฮายังบ่เห็นบาดเพิ่นหลายบ่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
บ่อยากให้เห็นเพราะว่ามันมีเลือด
แม่น จุดคุ้งกระดูกเฮาก็บ่อยากเบิ่ง
บ่ได้เอายาเขาบ่ให้เอายาใส่บ่เขาบ่ได้จัดยาให้บ่ ยากินก็บ่ได้จัดให้กิน
บ่มีแต่ซัก
ยาเข็มเดียวหั่นว่าบ่
เอายาจังว่าจังซั่นยากินจะเก่าเขาคือให้ยาอำพา
ยามพา
ยาอำพาหรือยาอะไรหรือ
โอ้
บ่ได้
พอเอาแน่มันสิหายบักอันนั้นสิดี
เพิ่นนั่นแหละมื้อนี้บ่เขา
แม่นเพิ่นนี่ค่าแต่มัดขาวมื้อนี้เพิ่นบ่คาดคิดพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิเป็นแบบสีเนาะโอ้ยน้องนัด คู่หวานพี่น้อง จักสิเป็นแนวใดบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นย่างเขย่วอยู่อ้าวเฮาว่าหัวเข่าเพิ่นเป็นแนวให้เพิ่นฮื้อเบิ่งเพราะว่า
เดียวนี่เลยพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าเฮาไป
ลงขางเดียว
เทื่อว่าต่อหน้าไปเป็นหยังอะ
แม่นแล้วนะ
มื้อหน้าไปเป็นหยังอะดี
เนาะแม่น
ย่างไว้ยันเจ็บแฮงกว่าเก่า
อืม
มันเป็นลายแรงกว่าเดิม
ยายจ้อยยังบ่ย่างก็ย่าง
พ่อใหญ่จ้อยบ่ได้คือกันบ่
พ่อใหญ่จ้อยบ่ได้ลงว่าสิย่าง
เออ
นั่นนะเนาะย่างหยังนี่จอย
เจ็บมีสามบ่อนสี่บ่อนไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
หมอดาวลูกมาถ่วงในซาวจริงโอ้ถ่วงในนี่เนาะ
อืม ให้แกนโศกแม่นตัวน้อยๆหนึ่งบัดล่มมันก็เห็นกันเนาะถือขีดดินหินแห่
ขางนี่ในกระดูกขางมันสิเจ็บมาใส่ท้องน้อยเลย
แม่มันเป็นกระดูกขางมันเสียบหั่นเด้
เพราะว่า
มันแข็ง อืม
เฮาว่ากระดูกขางนี่มันสิของเฮาเฮาบ่จ่อยเนาะกระดูกขางนี่มันสิแบบถึงท้องน้อยไปเลย แม่
แม่นมันสิกระแทกเนาะ
ตัวน้อยๆนะเฮ้ย
แม่น
ท้องแปรติดกระดูก
46 โล 45 46 โลอ๋อ
45 โลสั่งมาคือ
บ่
45เจ้าน่ะ
แม่น
ตายเลยปานนน
ว่าคือจ่อยถ้าแม่นสิตายแล้วว่าตัวเองเมื่อคืน
บ่45 โล แม่นะก็บ่คาดคิดแล้วเห็นเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นก็ชวนเฮาไปอีกนำอีกได้เฮาก็ได้ ไปบ่พุ่นน่ะ เพิ่นก็เลยให้เพิ่นไปกับพ่อใหญ่จ้อย
ขี่รถคนละคันกับไปหับของหั่นแหละ
แม่น
กับมื้ออื่นสิได้จังสิเฉลยว่ามีของไปแน่
มื้อเช้าบ่ อืม
มื้อนี้ย่างเอา
อยากเอาตัวเองให้อยู่ให้หายซะก่อนเนาะให้ไข้แน่ซะก่อนแบบเลื่อยเลือดไหลลมเฮา เพราะว่าเฮาก็ขี่รถ เพื่อสิได้มาหาหมอกับบ่แม่นเป็นชั่วโมงพู้นบ่
โอ้ยกลัวแล้วชั่วโมง
พู้
ขี่รถขึ้นมา
ไปฮอดพังโค้งพู้นเนาะ
พอหอดบ้านเจพอล่ากลับมา
ปาโธ่
เอาของอยู่พุ่น
บ้านจีฟอล่า เพิ่นสิได้มากะ เพิ่นกะ
บาด
เจ็บผายเดียว โอ
แต่ว่ามัน้ มีเลือดนะมันบาดมือเขาก็เลยบ่ให้เบิ่ง
อือๆ
ไก่เปิดมือเละ
ยามเจ็บเพิ่นน่ะ
มานอนข้างอ้ำพี่น้อง
เพิ่นเจ็บหนักพี่น้องเอ้ย
มานอนข้างอ้ำพี่น้อง
ป้าตายเห็นก็สิได้มาหาอีกแล้วพี่น้อง
บ่ว่าตายนะเพิ่นตั้งใจว่าสิมาเฮ็ด เอากับเอาทีมงานเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนมื้ออื่น
อืม
มือนี่นะ
คนน้อยเราก็ยังนอน
เออวันนี้เรา
ยังบ่ได้เอาขึ้น
เบิ่ง
คนน้อยก็นอนเผาคือกัน <laughs> นอนเผาคนย่างคือกันจนสิย่างจักคืนนี่
อย่างมื้อแลงแล้วก็ ดึกๆแล้วก็
สองสามมื้อพอแล้วเนาะ
ดึกๆก็ย่างแล้วก็คืนแล้ว
แม่นเราก็ย่างแม่น ย่างเรื่อยๆนั่นแหละเพราะว่าเราขี่รถยังดีอากาศมันสิเย็น เพราะอากาศมันก็เย็นลงล่ะ
ย่างก็ยามแลงยามกลางเว้นก็
แม่น
หาผ้าขีดคือว่าแหล้วเนาะ
แม่น 3 คืน <laughs> อันนี้ก็หายนำ
อันนี้เห็นแรกๆอันนี้ตกใจ
อยู่ในจักหน่อย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ยันยุงครบอันน้องไอคิว เพิ่นการจักหาสิว่าอะไรเนาะมาไปก็ไปกับพ่อใหญ่จ้อยดอกตะกี้เพิ่นว่าสิชวนไปกับสนีป่าดีแต่สนีก็บ่ได้ไป่เพิ่นเกี่ยวข้าว
บ แรกๆก็อยากไปอยู่แต่ว่าคันไปกับสนีว่าสิเอาของมาบ่ได้
แม่นสนีเราก็สายตาบ่อยากค่อยดีปานใดเพิ่นก็อัน
ถ้าแม่นไปกับสนีนะพี่น้องสิเห็นตอนเฮานอนอยู่ในกลางทาง
แม่นเพิ่นก็สิคอยขี่ถ่ากันแหละเนาะ
อันนี้พ่อใหญ่จ้อยเพิ่นจับกล้องบ่เป็น
อ๋อ
เฮาให้เพิ่นจับให้เทื่อหนึ่งเพิ่นก็ได้แต่จับเพิ่นเฮาบ่กดบ่หยังเลย
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นบ่คือแม่ใหญ่จื้นหั้นแหละเนาะ
เพิ่นน่ะ เพิ่นว่าในไสคือบ่เห็นในไสคือบ่เห็นเพิ่นเฮามาเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ได้กดโอ้ยบ่ได้เรื่องดอก
อ๋อ
แล้วหยอกน้องบ่
ถ้าแม่นไปกับสนีป่าพี่น้องสิเห็นตอนกลางทางเลย อันนี้จนจูงเขาเที่ยงเขาเจ้าจนไปสอมรถแล้ว
อา
อ๋อ
คนหลายบ่ในเถียงเขาเจ้านั่นกะ
อูจำจับ
บ่มีนะมีแต่สองคนน่ะติก็บ่เห็นมีไผ
อืม
เห็ดน้อง
สร้างเป็นเนาะ
อูสีดำ แต่สิไปตีอูเนาะ
เขาเจ้าก็บ่เบิ่ง
เขาเจ้าก็แบบว่า
บัดเราก็คือสิแม่นแบบ เขาเจ้าก็เบลอเนาะ
แยกย้ายเลย
บ่ได้หายจะหายอยู่บ่
แม่นเขาเจ้าก็บ่ได้
บ่ได้หาย
ว่าสิรับผิดชอบหยังดอก
หยอกมาหยอกน้องอีกไหม
อา
หยอกน้องสิละ
แบบเฮาก็ บ่ได้ว่าหยังเด้เฮาเจ็บตอนนั้นเฮาบ่สนใจหยังแล้ว
หยอก
อ๋อ
แล้วเขาเจ้าก็แบบ
น้องเดี๋ยว หยอกน้องเอ้ยหยอกน้อง
ออกแต่เที่ยงอะนะกับแยกย้ายเขาเจ้าก็เมื่อบ้านเขาจักบ้านใดเฮาก็บ่ฮู้
หยอกให้บ่าวเบิ่งว่าหยอกน้องนะ
อืมบ่ได้ถามเลยบ่
แต่ว่าเที่ยงหน้าเขาเจ้าก็บ่ได้ไกลกับบ้านเฮาดอกบ้านข้างเคียงนี่แหละ
อืม
แต่บ่ได้ถามบ้านเขาเจ้าเลยเฮาสิถามที่ทางเฮาเจ็บแล้วเฮายังสิมาถามว่าบ้านใด
อืม เรา
เฮาอยากให้เขาเจ้าขี่รถตัดหน้าเฮาก็พอแห้ง
อา บ่ได้ถามบ่ว่าเจ้าอยู่บ้านใด
บ่ได้ถามเลย บ่ได้ถามพ่อใหญ่จ้อยก็บ่ได้ถาม
ลุงเจ้าบ่ถามเลยบ่
เออ ตัวบ้านได้เนาะก็บ่ถามเพิ่นเนาะ
วันไหนทำก็บอกว่า
ทั้
<laughs>
งเสียงทั้งเทียงเสี่ยวของแม่ใหญ่จื้นที่ละมาปฏิบัติธรรมนั่น
บ่
เทียงเขาเจ้า
โอ้บ่ยากต้องถามแม่ใหญ่เสียแม่ใหญ่จื้นแค่นั้นนะเพอเพิ่นมากูสินอยู่
โอ้มีจืดมีเสียแล้วหมดเลย
เพิ่นมีหลายเพิ่นมีเสียตั้งบ่
เดี๋ยวเราถขยอง
ต้องถามเพิ่น อาการเพิ่นก็จักสิเป็นอะไรแหละเนาะเผื่อมื้ออื่นเช้าอีก ตอนนี้ก็ยังอันย่างได้หั้นนะบัดมื้ออื่นเช้านี่
ปวดลอยๆพี่น้องเอ้ยไข่นี่นั่นแบบทางน้อยก็เจ็บอย่างนี้ดิ
บ่ แม่นแม่น
บนที่ว่ามันเฒ่ากับดินแก่นเนาะ ดินแข็งๆว่ามีบักหิน
อืม อืม
ดีนะบ่มีไม้แหลมๆแถวนั้นไปแหนโอ้ยตาย
แม่นจักสิเป็นอะไรแค่แม่น
เฮาก็บ่ได้ใส่กันนอกอีกได้อพี่น้อง มีแต่เสื้อแขนยาวแล้วก็คลุมหัว
เห็นเพิ่นซบใส่อยู่เพิ่นว่าหนักคือว่าแล้วก็ปลดออกอ้าวเฮาว่า
แม่นเฮาปวดหัวเฮาใส่ลายแล้วเฮาปวดหัวเฮาเลยบ่
โอ้
อืม
เจ็บทั้งหน้าผากเจ็บทั้งหัววินเลยคันใส่นะเฮาเลยบ่ใส่
ย
อืม
บ่มันบ่นี่มันก็เจ็บมันก็ยังงใส่แล้วบ่ได้หึงใส่ได้เดียวปวด
แม่น แต่ก็ลงทางอัน ทางบ่แม่นโทรศัพท์เขาแม่นลงทางโทรศัพท์นั่นยันหมุนโทรศัพท์ก็ได้
ตาย แฮงอีหลีเนาะเฮาก็คิดแล้วพอลงทางหินแห่เลย บ่ได้พันหยังเลยบ่มื้อเช้านี่
บ่ได้ฟันหยังเลย
นอนบ่พันเลย
บ่ได้ซื้อเลขเนาะ
มันบ่ได้ฟัน
บ่ซื้อเลขพายรถ
<laughs>
มันบอกเลขพายรถ
เออเคยออกได้
เออ เคยออกบ่
อืม
เอาช่วยเติม
ก็ขอให้เพิ่นหายเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจเข้ามาให้เพิ่นแหน่เด้อ น้องนัด เพิ่นก็เจ็บ มื้ออื่นเพิ่นก็สิหาเราถ่ายคลิปนั่นแหละแต่ก็สิบ่ได้ไปไกลดอก อยู่แถววงเวียนแถวบ้านนี่แหละสงสัย
แม่
จักเพิ่นสิไปถ่ายอยู่ไส
ไปเฮือนนี่เลย
เพราะเพิ่นไปไกลบ่ได้เพราะว่าเพิ่นยังบ่หายดีอยู่
เอาซาวหัวแตกนี่ก็ 3มื้อ4มื้ออะไรเด้
สามคน
แม่น สบายดีปะลุงยังลูกลืมบอก
ไปเลย
คุณฮู้
ไปสองสามคน
สบายดีป่ะลุงไว้ไว้งามๆไว้ไว้
แม่บ่อยู่งอยแงว งอยแงวสะเววสะวอย
แม่เพิ่นมาจังแม่นหายกันเลยนี่ ได้เฮ้ยแม่งได้ก่อน
เพิ่นก็เจ็บเนาะ เฮาก็จักไรสิว่าแนวใดให้เฮาก็เอาอิหยังมาเฮ็ดให้เพิ่นนี่แหละหั้นนะ
แม่นถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็ได้พี่น้องว่าสิบ่ได้ย่าง
แม่น
ย่างก็ย่างเลยเด้อ
ฮะ
ซักยาก็ไปซักแล้วอยู่ส่งแม่น้องอเนย
แม่น
เพราะว่าไปกับแม่น้องอเนยไปซักยา
แม่ ทำนอนขาดไอ้แม่ให้นอนแบบนี้เด้อเนาะ
<laughs>
เออเนาะ นี่ ไปอยู่รถอยู่รถ
พอมาสิตื่นอยู่แล้วตอนพอไปนั่นแก้มยังบ่ได้มีเลยนะ
อืม หนาใหญ่
ยังน้อยๆฮะก็ยังแดงๆอยู่เนาะ
แดงๆน้อยๆบ่ให้จนบ่ได้อยู่บ่ได้เซากลางคืนก็ได้
แดงๆน้อยๆบานนี้แก้มออกคู่มือคู่มือ
บางทีลุกมาก็จนนั่นหลับตาเนาะนั่งหลับตาพอมาหลับในอะนะ คุมตาจะเป็นมีแพนด้าเลย
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องแต่ลูกบ่ธรรมดาเด้
แม่นจนสิโซ่ย้อน
น้องคำผู้เดียว
จนไปวิ่งเป็นเวียนบ่ได้อยู่บ่ได้นอน
มือได้นอนมือได้นอนดึกยังบ่นอนเฮายังบ่นอนยังหายยังเฮาก็อุ้มซอยเพิ่น
แม่น แม่นเพิ่นก็อุ้มซอยเฮา
บ่ทำขึ้นมาใหญ่มาก
กลางเว้นก็บ่ได้นอนกลางคืนก็ยังบ่ได้นอนได้นอนอะ
เป็นผู้ผู้ดีแล้วบัด
รวมเบิดอะได้นอนบ่ชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง บ่ฮอด10 นาทีเที่ยวแต่อีอีอยู่ เพิ่นบิดคิงให้น่ะ
เลข11เลยก็พอหมอ
บ่
ตาอันเดียวกันเลยแต่ว่าดังคือแม่
หน้าตายังไงอันเดียวกันเลยตา
อืม ตาขมับหัว
ทำเป็นหยังสิได้
พี่น้องคลิปนี้เราก็สมมาพระควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องน้องก๊อปปี้มากล้วยให้พี่น้องเอ้ยจังได้มีเวลามาถ่ายกันซั่นเฮาสิบ่ได้ถ่ายให้ปาลุงได้เบิ่งสำได้นี่ ว่าอาการน้องนัดนี่เป็นแนวใดนี่เนาะ ถ่ายให้ปาลุงได้เบิ่ง
แม่น
ห้องไม่ให้ฉันมีห้องเอาคันมีคนมาให้ฉันมีห้องเอาแหละ
แม่น เอาบ่
ลูกเออเด็กหน่อย คันจังได้คันแดงๆแบบแดงๆแบบได้เพราะนี่นี่ยันบ่
แม่นเศร้าไวๆเนาะฝากเป็นกำลังใจให้น้องนัดนี่เด้อขอขอบคุณล่วงหน้าสบายดี
มีหมู่ที่จะได้
ขอบคุณหลายๆเด้อทุกกำลังใจสบายดี
แม่น